นำแตงไทยสุกมานะคะผ่าเราใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ แตงไทยสุกใช้แค่ครึ่งลูก ถ้าชั่งก็600 กรัมค่ะ หั่นเนื้อแตงไทยเป็นชิ้นๆนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมกะทิมานะคะ กะทินี่ 250 กรัมนะคะ 250 กรัม หรือถ้าตวงเป็นช้อนก็ 30 ช้อนนะคะ กะทิใช้ช้อนนี้ก็ได้นะคะ
ต่อไปเตรียมสีผสมอาหารมานะคะ สีเขียว หยดสีเขียวลงไป 2-3 หยดนะคะ ค่อยๆใส่หยดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ คนน้ำกะทิให้ออกสีเขียวๆถ้ายังเป็นเขียวอ่อน ถ้าเราจะให้เขียวเข้มก็เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ คนค่ะ สีเขียวอ่อนๆขนาดนี้กำลังสวยนะคะ ต่อไปนำเครื่องปั่นมานะคะ เอาแตงไทยที่เราปอกสุกไว้ใส่ในเครื่องปั่นให้หมดเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ หลังจากใส่แตงไทยลงไปหมดแล้วนะคะ น้ำกะทิที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่กะทิลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำตาลทรายมาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ถ้าเราใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงนะคะ ถ้าใช้ช้อนแบบนี้ตวงก็ 20 ช้อน แต่ถ้าเกิดเราชั่งก็ 200 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย เอาน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ
เตรียมแป้งเค้กมานะคะ แป้งเค้กนี่ถ้าใช้ช้อนตวงก็ 25 ช้อน แต่ถ้าเกิดชั่งก็ 250 กรัมนะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะชั่งหรือจะตวงนะคะ ทำได้2แบบค่ะ ต่อไปนะคะ เกลือป่นที่ใส่ลงไปครึ่งช้อนชานะคะ หลังจากใส่เกลือป่นลงไปเสร็จแล้ว ตามด้วยผงฟู ผงฟูนี้เราใส่2ช้อนชานะคะ ผงฟู หลังจากนั้นใส่ยีสต์ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ยีสต์ใส่ลงไปค่ะ
หลังจากเราคลุกเคล้าเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมกระชอนนะคะ กระชอนร่อนแป้ง จะใช้กระชอนแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้ที่ร่อนแป้งแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้เตรียมที่ร่อนแป้งมานะคะ ตักแป้งใส่ลงในกระชอนค่ะ อันนี้เราจะร่อนแป้งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมต่างๆ มันกระจายทั่วถึง และที่สำคัญร่อนแป้งจะทำให้แป้งฟู พอแป้งฟูแล้วขนมเราจะเนื้อนุ่มแล้วก็เบานะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะร่อนแป้ง1ครั้งค่ะ หลังจากเราร่อนแป้งเรียบร้อยแล้วนำส่วนผสมที่เป็นน้ำที่เราปั่นเอาไว้เอามาเทใส่ค่ะ ตอนนี้เราคนจนเนื้อขนมเราเนียนแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งเอาไว้ก่อนค่ะ ช่วงที่เราพักแป้งนะคะหาฝาหม้อหรือหาถุงอะไรก็ได้นะคะมาปิดเอาไว้แบบนี้ค่ะมัดให้แน่นๆเลยนะคะ เพื่อที่ต้องการให้อากาศมันอยู่ข้างในแล้วขนมเราจะได้ขึ้นฟูเร็วๆนะคะมัดให้แน่นๆแบบนี้ค่ะ ถ้าใครมีที่แรปอาหารก็ใช้ที่แรปก็ได้นะคะหมักเอาไว้1 ชั่วโมงค่ะ หมักแป้งไว้ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะแกะเอาถุงพลาสติกออกค่ะ แกะเอาถุงพลาสติกออกนะคะ ว้าวขนมเราจะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะพอขนมขึ้นฟูแบบนี้เราคนนะคะคนให้เนื้อขนมยุบก่อนค่ะทำไมถึงต้องคนให้เนื้อขนมยุบเพื่อที่จะไล่ฟองอากาศออกนะคะถ้าฟองอากาศไม่ออกเนื้อขนม มันจะไม่สวยเนื้อขนมมันจะเป็นรูๆนะคะเนื้อขนมจะไม่เนียนเพราะนั้นต้องไล่ฟองอากาศออกให้หมดก่อนค่ะ ให้เนียนแบบนี้เลยนะคะ เตรียมพิมพ์นะคะพิมพ์อลูมิเนียมมาก่อนค่ะแล้วก็เตรียมกระทงกระดาษใส่ก้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตักขนมใส่ค่ะ เวลาตักขนมใส่นะคะเราจะใส่ประมาณ ค่อนๆพิมพ์นะคะใส่ประมาณค่อนๆพิมพ์ค่ะ ค่อนๆพิมพ์แบบนี้นะคะแต่ยังไม่ต้องเต็มพิมพ์มากนะคะ ถ้าเวลาทำนะคะถ้าเกิดว่าเนื้อขนมของใครมันเหลวเกินไปนะคะว่าบางทีถ้าตวงด้วยช้อนตวงมันอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ถ้ามันเหลวเกินไปก็เพิ่มแป้งได้นะคะค่อยๆเพิ่มทีละน้อยค่ะอย่าเพิ่มเยอะค่อยๆเพิ่มให้เนื้อแป้งข้นแบบของเราอย่างนี้นะคะแต่ เทคนิคของเรานะคะเวลานึ่งต้องใช้ไฟแรงแบบนี้ค่ะไฟแรงน้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ เอาขนมนึ่งนะคะปิดฝา ใช้เวลานึ่ง15 นาทีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้กระทงใหญ่นะคะก็อาจจะประมาณ20 นาทีแต่ถ้าใครกระทงเหมือนของเราคือใส่ประมาณ2 ช้อนครึ่งก็15 นาทีแต่ พอเรานึ่งมาครบ15 นาทีนะคะเปิดดูขนมค่ะว้าวหน้าแตกอย่างนี้เลยนะคะเสร็จแล้วยกลงค่ะ
ใครที่มีแตงไทยสุกที่บ้านเยอะๆนะคะ กินแตงไทยน้ำกะทิหรือว่ากินแตงไทยสุกจนเบื่อแล้ว มาทำสูตรขนมถ้วยฟูแตงไทยกินกันนะคะรับรองอร่อยถูกใจค่ะเนื้อนุ่มฟูมากเลยทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ลองไปทำดูนะคะ